สวัสดีครับทีเด็ดแตะลอดดากนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก็มา อยู่ในช่วงที่ฟุตบอลหลักๆมีน้อยนะครับยูโรมีเพียงแค่สองคู่นะครับวันนี้ ก็จะเป็นในกลุ่ม ดี นะครับนัดสุดท้ายแล้วนะครับลุ้นกันนะครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบไปนะครับ อังกฤษเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะครับแล้วก็ สกอตแลนด์นะครับเจอกับโครเอเชียนะครับก็อังกฤษนี่ก็เตะที่เวมบลีย์ครับส่วนสกอตแลนด์ก็เตะที่แฮมเดนพาร์คในกลาสโกว์นะครับ คู่อังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าโดนตำหนิเยอะนะครับสำหรับทาง เกรดเซาเกตแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ถือกับย่ำแย่อะไรมากมายเพราะสถานการณ์มันก็ไม่ได้แบบ โหบังคับชนะถ้าแพ้นี่ตกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันยังอยู่เอ่อเรียกว่าอยู่ในกำมือของตัวเองแล้วก็อังกฤษเนี่ยมันแปลกครับเวลาทัวร์นาเมนต์เนี่ยมาเนี่ย โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านเนี่ยบางทีเกมบางเกมนะครับเล่นแย่ๆมานัดต่อไปเจอทีมใหญ่คิดว่าแพ้ชนะดื้อๆนะครับ เช่นในยูโรเก้าสิบหกนะครับแล้วก็จริงๆขุมกำลังของอังกฤษเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ เช็คเนี่ยมีตัวดีๆอยู่นะครับ อย่างที่เราเห็นคืออาวุธหนักคือพลังนะครับแล้วก็เล่นไม่เยอะจังหวะใจสู้นะครับนี่คือเช็ค มีพวกพาติชิกนะครับ โทมัสซูเชกวลาดิเมียร์ซูฟาลนะครับ พวกนี้ยาบอริเลยพวกนี้แต่ว่า รวมๆยังไงอังกฤษก็ดีกว่าครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเช็คมีน่าจะล้าพอสมควรครับฟัด ตัวเดิมๆมาตลอดนะครับใช้มาสองนัดแล้วนะครับอังกฤษอาวุธข้างสนามยังมีเยอะอยู่ครับ มองว่าไปมาเนี่ยอังกฤษจะชนะได้แล้วเผลอๆอาจจะชนะไม่ยากด้วยนะครับเกมนี้ เซาเกตน่าจะเห็นอะไรบางอย่างจากข้อผิดพลาดตัวเองนะครับในในสองเกมที่ผ่านมาครับ ถ้าต้องเชียร์เชียร์อังกฤษดีกว่าครับประตูหนึ่งมีครับลุ้นประตูที่สองเอานะครับเชียร์อังกฤษครับ เชียร์อังกฤษดีกว่านะครับอีกคู่หนึ่งสกอตแลนด์เจอกับทางโครเอเชียโอ้โหสกอตนี่บอลแบบบอลสู้นะครับวิ่งสู้ฟัดแต่ว่า เจออังกฤษเนี่ยพวกเขาจะมีความแบบเรียกว่าพลังเป็นพิเศษนะครับ เอ่อเจอเช็คเนี่ยชัดเจนว่ามันไม่เนียบเท่ามันไม่ละเอียดเท่านะครับแล้วเกมนี้เจอโครเอเชียที่เคี่ยวนะครับแล้วก็ เป็นบอลประเภทที่ว่าไม่ผีผามด้วยนะครับบอลละเอียดโครเอเชียนะครับ ดูแล้วฟัดกันไปฟัดกันมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยโครเอเชียอาวุธยังดูดีกว่านะครับมีโอกาสนะครับหากจะเป็นทีมชนะครับโครเอเชียครับอาศัยความเก่าความเคี่ยวนะครับตั้งแต่อย่างพวกเปริซิชนะครับพวกโมดิช พวก โบรโซวิชนะครับพวกนี้น่าจะได้จะได้อาศัยประสบการณ์ตัวเองนะครับมาช่วยทีมได้นะครับ ก็เชื่อว่าโครเอเชียดีกว่านะครับเชียร์โครเอเชียไปคู่นี้นะครับ ส่วนในฟุตบอลเอ่อ เอฟ ซี Champions League นะครับก็เริ่มมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมี ราชบุรีมิตรผลนะครับไปเยือนโปฮังสตีลเลอร์ครับโหนี่ต้องบอกว่ามาตรฐาน ทีมจากไทยยังเป็นรองนะครับ เจ้าบ้านโปฮังสตีลเลอร์น่าจะเอาชนะราชบุรีไปได้ครับ เชียร์โปฮังสตีลเลอร์ไปดีกว่านะครับรวมไปที่สองโปฮังครับอีกคู่หนึ่งครับ ยาโฮดารุนตาซิมนะครับก็เป็นทีมของมาเลเซียบ้านเรานะครับรับมือ นาโกย่านะครับ จากญี่ปุ่นนะครับเกมคู่นี้ต้องบอกว่ายังไงมาตรฐานของทีมญี่ปุ่นก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ ทางยาโฮเนี่ยมีนักเตะบราซิลอยู่ประมาณสองคนอาร์เจนอยู่สองคนนะครับแต่ว่า ทีมเวิร์กนะความแข็งแกร่งโดยรวมเนี่ยยังเป็นรองทีมจากญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเทีย นาโกย่าไปดีกว่านะครับจะเป็นฝ่ายบุกมาชนะ ยาโฮได้ไม่ยากนะครับนั่นคือสี่คู่ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็เชียร์อังกฤษนะครับเชียร์โครเอเชียนะครับโปฮังสตีลเลอร์แล้วก็นาโกย่าแกมปัสเอนะครับ ก็ขอให้ท่านชีพวันมีความสุขนะครับพบกันในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ